เขาเปิดให้มันระบายไปลงตรงนู้นมั่งไม่งั้นทางนี้ก็จะ มันท่วมแล้วนี่ต่อตรงนู้นอ่ะ
ฮะทางนู้นนะ
มันต่ำ
ผมดูในแผนที่ของไอ ICT อ่ะก็คือมันมาท่วมตรงโซนนี้แหละโซนในคลองหกเนี่ยแหละ
เหรอ
เห็นแล้วครับมันไล่เรามาแล้ว
มันจะถึงต่อไหม
ฮะกลัวเหมือนกัน
เข้าไปทางนู้นแล้วนี่ เข้าไปในซอยฝั่งนู้นแล้วนี่
ผมว่าฝั่งนู้นมันจะต่ำ
ยิ่งในซอยพี่ว่ามันเป็น slope ลงนี้เลยนะพี่
ไปดูนู้นเบียดต่อไหม
ผมจะถ่ายบรรยากาศ
ครับป้าเอ๋ จะไปไหนเนี่ย แล้วมาชุดนี้จะมาช่วยยกกระสอบทรายไหวเหรอ
ตอนนี้เราอยู่ตรงประตูน้ำตรงคลองหนึ่งแล้ว ใกล้ๆกับคลองระพีพัฒน์ ฝั่งหนึ่งน้ำเริ่มท่วมแล้ว
ว่านะมันนิ่มแล้วมันจะอยู่
เนี่ยดูจากสะพานอ่ะเมื่อวานใต้สะพานเหลือแค่นี้ตอนนี้เหลืออยู่แค่นี้ใต้สะพานท้องสะพาน
แดงแล้วจริงๆถนนเส้นนี้มัน
เขารู้ว่า
ฝั่งนี้วังน้อยแล้ว
ฝั่งนี้วังน้อย แล้วถนน
พี่แดง อันนี้คลองระพีพัฒน์ป่ะครับ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ไหม
นึกออกแล้วไปนึกออกแล้ว
สะพาน
นั่นคือหลังบ้านพี่ถ้าเราขึ้นจาก
ตรงเส้นนู้น
มันคือคลองเจ็ด
คลองเจ็ด
ใช่
มันยังงงๆอยู่
น้ำเนี่ยมันมาจากทุ่งอ่ะไม่ได้มา ที่คันมันอยู่ตรงนั้น
น้ำมาจากไหน
ที่เต็มอยู่เนี่ย
ลามมาจากทางนู้น
ยังไม่ได้พ้นคันแต่มันลามทุ่งแทน
ถ้าไม่มีทุ่งนะพี่ว่ามันหนักกว่านี้แล้ว ถูกไหมพี่
กระจายออกตามที่ เป็นทุ่งนา
เขาบอกก็อย่าไปฝั่งนู้นกันนะ นู้นน่ะมันว่ากลับมาบอกว่าฝั่งเดียวเนี่ย ไม่มีเบอร์ไม่มีเบอร์ อะไรอ่ะ เดี๋ยวมันมาปนกันอ่ะนี่ก็ปนแล้วเนี่ยฉันมาเยอะแล้วนะ เนี่ยซึ้งเนี่ยมัน
ไม่ก่อนจะคืนวัดก็ต้องให้ปากลงปาก
เขา
ได้เลย ช่วยในนี้ก็มีท้อง
ขนของไปไหนกัน
เอาไปกิน
<laughs>
ไม่ได้ค่ะเอาไปให้คนอื่นกิน อบต เจ้าหน้าที่อบตที่กรอกทรายค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวรถออกหน่อย
เดี๋ยวตอนเย็นให้เจี๊ยบมันมาใหม่ ดูแล้วก็คงท่วมเนาะ
ใช่ค่ะ
มันจะกั้นยังไงไหวเนี่ยทางนี้ก็มีขวามือเราเนี่ยมันก็ต่ำมันต้องมีรูเข้ามาได้อะ
คือทางนี้
มันจะกั้นอะไรได้หมด
คือยาวตลอดแนวพี่มันไม่ได้หรอก
ใช่ไหม เออ
แต่ว่าคราวนี้มันจะมากน้อยแค่ไหนแค่นั้นแหละมันขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำที่มันลงมาทางเราเนี่ย
ใช่ คือมาเรื่อยๆแต่ว่าอย่ามาแบบว่า ทะลักทลาย
เดียว
เออ กล้วยคนละลูกมาน้องไว้เรา
<laughs> ละมุดดีกว่าไหมละมุด
ค่าส่ง ละมุด <laughs> เฮ้ย
<laughs>
กำลังส่งเสบียงไปให้อบตนะครับ เสบียงให้อบต
มีละมุดค่ะ
มีละมุดมีกล้วยแล้วก็มีอาหาร
มีน่าจะเป็นผัดหมี่นะคะ
ครับ
ผัดไทยค่ะแล้วก็มีกล้วย
เมื่อกี้ ตอนนี้เรากำลังกลับนะครับเมื่อกี้ไปดู ตรงคลองกั้นน้ำ ระบายน้ำนะครับ
ระพีพัฒน์
ตรงคลองระพีพัฒน์
ของระพีพัฒน์
เป็นไงบ้างครับ
คือดูแล้วโอกาสเป็นไปได้สูงค่ะที่จะไปถึงหมู่2และหมู่1ยินดีด้วยนะคะแบ่งๆกันไป
ที่ น้ำท่วมเสมอกัน
เสมอกันแบ่งๆกันไปนะคะไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกัน
ค่ะ น้ำยังกัน
ทั่วถึง
ต้องแบบช่วยๆกันช่วยๆกัน
ตอนนี้มาอบต.คลองหก เอาของมาให้เอาของมาให้
ไปที่ระพีพัฒน์มาก็ฝากมาค่ะ โอ๊ยไปดีกว่า ไปไหนดีคะ
ขยันขันแข็ง
เนี่ยตรงนี้จะต่ำมาก
ตอนนี้นะเราอยู่หมู่4หมู่5ถนนต่ำมากแล้วน้ำเริ่มล้นเข้ามา ด้านข้างนะครับ
เข้าไปทันไหมคะ
อันนี้ก็เป็นคลอง
ใกล้ชิดธรรมชาติค่ะ บัวอยู่แค่เอื้อมค่ะ